ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องนรเทพ Channel ครับ มื้อนี้ก็จะมาลองกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ลองจับคู่เบิ่งว่าตามโลกโซเชียลในเน็ต ที่เขาว่ามันกลมกล่อม มันเหมาะ มันแซ่บบ่ครับ ระหว่างรสเย็นตาโฟต้มยำหม้อไฟ กับรสต้มยำมันกุ้งนะครับ เดี๋ยวลองจับ เดี๋ยวจะลองชิมเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องปรุง ผงปรุงรสนะครับ เดี๋ยวลองใส่เบิ่งเลย ก็อย่าฟ้าวเบื่อเลยครับ กินคลิปกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันก็หลายคลิปนะครับ ยังทยอยลงเรื่อยๆนะครับ อย่าฟ้าวเบื่อกันไปไสเด้อ คนเบิ่ง นี่ครับ สีของน้ำเส้นเนาะ เอา เดี๋ยวจะเริ่มชิมเบิ่งนะครับ ชิมน้ำก่อน ออกรสชาติก็ออกเปรี้ยวๆ หอมกลิ่นสุกี้นะครับ เปรี้ยว ออกเปรี้ยวๆ ส้มๆ ละเนาะ ได้กินรสชาติของสุกี้ เดี๋ยวจัดเส้นเบิ่ง ความเปรี้ยวก็ซึมเข้าเส้นอยู่เลยครับ เส้นก็ออกเปรี้ยว เปรี้ยวส่วนมาก บ่หวาน บ่หวานปานใด ไผมักรสชาติออกเปรี้ยวๆก็แนะนำเด้อครับ เอาจัดไป จักสิว่าแนวใดครับ เดี๋ยวมันก็กินได้ล่ะครับ ว่าคนมักเปรี้ยวๆนี่แนะนำเลย นะ จัดเข้าไป อากาศร้อนเด้อครับ ช่วงนี้ อันที่ทำงานกันออกไปทำงานกลางแจ้งก็ พกน้ำพกหยังไปนำแหน่เด้อครับ กินน้ำหลายๆ ให้มันส่วง มันจะได้ลดอุณหภูมิในร่างกายนะครับ จั่งสิบ่ช็อก ก็ฝากนำนะครับ จัดไป เส้นพร้อมน้ำ ลุย เปรี้ยว เปรี้ยวโดด เพราะว่า ในความมักผมก็บ่ค่อยมักเปรี้ยวโดดปานใดนะ ออกหวานๆนำ มักออกหวานๆแหน่ เปรี้ยวบ่แรงนะครับ แต่ก็ถือว่ากินได้ละ ไผมักออกเปรี้ยวๆส้มๆเนาะ นะครับ เอา จัดไป ย้ำอีกเด้อครับ สองรสชาตินี่ ลองไปตามหาซื้อกันเบิ่ง นำร้าน นำเซเว่น ร้านสะดวกซื้อ แต่ ร้านสะดวกซื้อส่วนมากจะบ่ค่อยมีรสนี่นะครับ ลองซื้อนำเซเว่น โลตัส แมคโคร บิ๊กซีเบิ่งนะครับ แต่ร้านสะดวกซื้อ ร้านขายของชำทั่วไปก็น่าจะมีนะครับ ครับก็มาจัดต่อนะครับ เปรี้ยว เปรี้ยวส้ม ครับ ก็จักจะว่าจั่งใดนะครับ เอา บ่ว่าจั่งใดก็กินต่อตัวเนาะ น้ำซุปก็จะออกสี ออก แดงแต่บ่แดงแห้งนะครับเป็นรสสีของ รสสุกี้ นะครับ คันมักคลิปนี้ก็ฝาก คอมเมนต์ให้กำลังใจนำแหน่เด้อครับผมก็ยินดีรับฟัง ความคิดเห็นแล้วก็นำไปปรับปรุงพัฒนาแก้ไขนะครับ ก็อยากให้คอมเมนต์มาเดี๋ยวตัวใดบ่ดีจะได้ปรับปรุงนะครับ โอเค ก็เบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ครับ มาม่าสองรสชาตินี่โอ้ บ่แม่นมาม่าแหมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สองรสชาตินี่ครับรสสุกี้ ต้มยำหม้อไฟ กับรส ต้มยำมันกุ้งนะครับสองรสชาตินี่ รสชาติโดยรวมก็ออกเปรี้ยวๆน้ำซุปก็เป็นสี จะบ่มันก็แดงบ่แห้งเนาะสีน้ำซุปเป็นสีแดงบ่แห้ง รสชาติเปรี้ยว บ่มีความหวาน บ่ออกหวานนะครับเหมือนรสชาติทั่วไปเหมือนรสชาติ ตามคลิปที่แล้วมานะครับ โอเคก็เบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe เวลาคลิปใหม่มาก็จะแจ้งเตือน ให้รับชมนะครับ ครับผมวันนี้ก็โอเค คือหลายโอเคเลยเนาะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ